อยากกินเหรอลูก ไหนอยากกินชิ้นไหนชี้ดิ อยากกินฝรั่ง ชิ้นนี้เหรอ เอาชิ้นนี้เหรอ อยากกินชิ้นนี้เหรอ อยากกินไหมอยากกิน อยากกินมากด้วย ใช่ไหมหนูอยากกินมากด้วยนี่ อยากกินมากด้วย กินมีอาจะกินฝรั่ง เอาไปเอาไปเอาเอาไปกินเองเอา เอาเอาจะหมุนไปไหน เอาเร็วๆเอา เอากินกิน เอาทุกคนดูมีอาดิ ก็ตัวเองอยากกินตัวเองก็ต้องเอาไปกัดกินเองเอา เอากิน <laughs> เอากินดิดิ เป็นอะไรอ่ะ มีอาก็ต้องกัดกินเองสิมีอาอยากกินฝรั่ง ให้มันมีขูดให้เหรอ
เนี่ยทุกคนเราก็บดเป็นชิ้นเล็กๆให้มีอาแล้วนะคะ ประมาณเนี้ย ต้องบดแบบเนี้ยแล้วก็ป้อนด้วยช้อนนะคะ
อ่ามีอารอกินเลย มัมมัมเลยค่ะกิน ฝรั่ง ขอก่อนขอเลยปะขอได้ปะ ได้ค่ะขอ ขอมามิสวยๆให้นะ เอาไหมเอาไหม โอ้ยไม่มองหน้าหมามิเลยอ่ะ สวยยัง สวยยัง อ่ะสวยแล้วกินได้ โอ้ยอร่อยมาก หกอีกเอา กินยังไงให้หก กินยังไงให้หก มัมอีกไหมคะอ่ะขอมามี่ใหม่ขอยังไง ขอดีๆ โอ้ยน่ารักมากเลยเนี่ยทุกคนดู อ่ะให้หนูกินแล้ว อ่ะกินเลย